สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของยานยนต์และยานเกราะจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูรถโบราณ หรือตลอดจนถึงรถถังและยานรบที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังหนักจากประเทศอังกฤษที่มีชื่อเสียงในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองรถถังคันนี้ก็คือ FV214 Conqueror FV214 Conqueror หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า Conqueror เป็นรถถังหนักที่กองทัพบกอังกฤษได้พัฒนาขึ้นมาในช่วงทศวรรษ 1950 จุดประสงค์หลักขององค์การสร้างรถถังรุ่นนี้ คือเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากโซเวียต โดยเฉพาะรถถังหนัก IS-3 ของรัสเซียที่ปรากฏในช่วงท้ายสงครามโลกทำให้กองทัพอังกฤษรู้สึกว่าต้องมีรถถังที่มีพลังการยิงและการป้องกันที่เหนือกว่าเพื่อตอบโต้ การออกแบบของ Conqueror มุ่งเน้นไปที่อำนาจการยิงเป็นหลัก ปืนใหญ่หลักที่ติดตั้งคือปืนขนาด 120 มิลลิเมตร L1 ซึ่งถือว่าเป็นปืนที่ทรงพลังมากในยุคนั้น สามารถเจาะเกราะรถถังข้าศึกได้ในระยะไกล จุดเด่นนี้ทำให้ Conqueror กลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวในสนามรบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกนำไปใช้งานในสงครามจริงอย่างกว้างขวาง แต่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางวิศวกรรมของอังกฤษ ในด้านเกราะป้องกัน Conqueror ถูกสร้างขึ้นมาให้ทนทานอย่างมาก ตัวถังด้านหน้ามีเกราะหนามากกว่า 180 มิลลิเมตรทำให้สามารถทนต่อกระสุนปืนใหญ่จากข้าศึกได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามด้วยน้ำหนักที่มากกว่า 64 ตันทำให้การเคลื่อนที่ของรถถังคันนี้ไม่ค่อยคล่องตัว ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าช้ากว่ารถถังรุ่นอื่น ๆ ในยุคเดียวกันแต่ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนเพื่อการป้องกันและพลังการยิงที่เหนือกว่า สิ่งที่น่าสนใจคือ Conqueror ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจำนวนมากนัก มีการผลิตทั้งหมดเพียงประมาณ 185 คันเท่านั้นในช่วงปี 1955 ถึงปี 1966 ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่น ๆ ที่ถูกผลิตออกมาหลายพันคันทั่วโลก เนื่องจากการออกแบบและค่าใช้จ่ายที่สูง รวมถึงปัญหาด้านการใช้งานทำให้กองทัพอังกฤษหันไปพัฒนารถถังรุ่นใหม่แทน ถึงแม้ว่า Conqueror จะมีช่วงเวลาการใช้งานไม่ยาวนาน แต่ความทรงจำและชื่อเสียงของมันยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันรถถังรุ่นนี้สามารถพบเห็นได้ในพิพิธภัณฑ์ทางทหารหลายแห่ง เช่น Bovington Tank Museum ในอังกฤษซึ่งเป็นสถานที่ที่นักสะสมและผู้ที่สนใจเรื่องราวของรถถังสามารถไปชมได้จริง เมื่อพูดถึงเรื่องราคารถถัง FV214 Conqueror ถือว่าเป็นสิ่งสะสมที่หายากมากในปัจจุบัน หากมีการประมูลหรือขายในตลาดสะสม ราคาของมันสามารถแตะระดับตั้งแต่ 2 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 70 ล้านบาทขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของรถถังคันนั้น ยิ่งถ้ารถคันไหนสามารถขับเคลื่อนได้จริง ราคาก็จะสูงกว่ารถที่เป็นเพียงโครงหรือเก็บไว้โชว์ ปัจจัยที่ทำให้ราคาของ Conqueror สูงมากขนาดนี้ก็เพราะจำนวนการผลิตที่น้อย ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และยังเป็นหนึ่งในรถถังหนักยุคสงครามเย็นที่หายากมากๆ เรียกได้ว่าเป็นสมบัติที่นักสะสมทั่วโลกต่างอยากครอบครอง สำหรับใครที่เป็นแฟนรถถังหรือยานเกราะ Conqueror จึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงการแข่งขันทางทหารในยุคสงครามเย็น เป็นตัวแทนความพยายามของอังกฤษที่จะสร้างรถถังที่สามารถต่อกรกับยักษ์ใหญ่อย่างโซเวียตได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในด้านปฏิบัติการจริง แต่ก็มีคุณค่าในเชิงวิศวกรรมและการออกแบบที่ยอดเยี่ยม สรุปแล้ว FV214 Conqueror คือหนึ่งในรถถังหนักที่ทรงพลังที่สุดในยุค 1950 แม้จะมีข้อจำกัดด้านความคล่องตัว แต่ด้วยพลังการยิงและเกราะที่หนาแน่นทำให้มันยังคงถูกจดจำและยกย่องจนถึงปัจจุบัน และราคาที่สูงในตลาดสะสมก็ยิ่งตอกย้ำถึงความมหายากและคุณค่าของมัน และนี่ก็คือเรื่องราวของ FV214 Conqueror รถถังหนักในตำนานจากอังกฤษหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และเพลิดเพลินไปกับการเล่าครั้งนี้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานยนต์และยานเกราะจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.